โอเค วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาห้าสามนะครับ โดยที่ข้อสอบเขาบอกว่าจงหาผลบวกของอนุกรมนี้สามบวกสิบเอ็ดส่วนสี่บวกสามสิบสามส่วนสิบหกบวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ่อ แล้วเขาให้อันนี้มันเหมือนกับให้ an มาเนอะ แล้วก็บวกจุดๆๆมาให้ ก็แปลว่าทำหาจนถึง infinity ปกติเวลาที่มันมีจุดๆๆพี่แบงค์จะต้องทำให้มันกลายเป็น ซิกมา n เท่ากับหนึ่งถึง infinity ของ an โดยข้อนี้มันก็คือ ซิกมา n เท่ากับหนึ่งถึง infinity ของ สามกำลัง n บวกสองกำลัง n ลบสองหารด้วยสี่กำลัง n ลบหนึ่งป่ะครับ ทีนี้เนี่ยพอดีพี่แบงค์เห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสามกำลัง n สองกำลัง n สี่กำลัง n อะไรพวกนี้ มันแยกส่วนกันได้นี่ งั้นแยกส่วนดูก่อน แยกส่วนมา มันก็คือสามกำลัง n ส่วนด้วยสามกำลัง n เอ่อ ขอโทษครับ มันต้องเป็นสี่กำลัง n ลบหนึ่งป่ะ บวกกับสองกำลัง n ส่วนด้วยสี่กำลัง n ลบหนึ่ง แล้วก็ลบกับสองส่วนด้วยสี่กำลัง n ลบหนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเรากระจายซิกมาเข้าไป ตัวนี้ก็กลายเป็นซิกมาสามกำลัง n ส่วนด้วยสี่กำลัง n ลบหนึ่ง ไอ้ลบหนึ่งตัวเนี้ย มันคือการกลับขึ้นมาเป็นสี่อยู่ข้างบนอย่างนี้ปะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจริงๆตัวนี้เนี่ย สี่กำลัง n ลบหนึ่งมันก็คือคูณกับสี่กำลังลบหนึ่งอย่างนี้ ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวพี่แบงค์ค่อยเขียนอีกบรรทัดหนึ่งดีกว่า ตัวนี้ก็กลายเป็นสองกำลัง n ส่วนด้วยสี่กำลัง n คูณสี่กำลังลบหนึ่ง บวก เอ่อ ตัวนี้ต้องเป็นลบ ซิกมาสองส่วนด้วยสี่กำลัง n คูณสี่กำลังลบหนึ่ง โอเค เพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าพี่แบงค์เอาสี่กำลังลบหนึ่งกลับขึ้นไปอยู่ข้างบน มันก็เลยกลายเป็นสี่คูณกับ แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้ เราสามารถรวมตัวยกกำลังกลายเป็นสามส่วนสี่ยกกำลัง n แบบนี้ได้ไหม แล้วติดซิกมาไว้ เช่นเดียวกันกับตัวนี้ก็คือสองส่วนสี่ยกกำลัง n แล้วก็ดึงสี่ไปข้างบน แล้วก็ติดซิกมาไว้ และเช่นเดียวกันกับตัวนี้คือสี่คูณกับสองส่วนสี่ยกกำลัง n เออสี่ตัวนี้อยู่ข้างในเนอะ แล้วก็ซิกมา ปรากฏว่าถ้าตัวนี้พี่แบงค์ดึงสี่ออกมาข้างหน้าซิกมา ไอ้สามส่วนสี่ยกกำลัง n จำได้ไหมเอ่ย ว่ามันคืออะไร ตัวนี้ดึงค่าคงที่ออกมาเป็นแปดเลยนะครับ มันกลายเป็น แปด แล้วก็ซิกมาหนึ่งส่วนสี่กำลัง n พี่แบงค์เคยบอกไว้ว่าถ้าเวลาเห็น อนุกรมที่อยู่ในรูปของ exponential มันคืออนุกรมเลขาคณิต เหตุผลเพราะซิกมาสามส่วนสี่ยกกำลัง n ความหมายก็คือถ้า n เป็นหนึ่งก็คือสามส่วนสี่ถ้า n เป็นสองก็คือสามส่วนสี่กำลังสองถ้า n เป็นสามก็คือสามส่วนสี่กำลังสามไปเรื่อยๆป่ะ ซึ่งมันก็คือ เอ หนึ่ง คือสามส่วนสี่ r ก็คือสามส่วนสี่ ยังจำสูตร เอส ที ได้ไหมครับ สูตร เอส ที ของเลขาคณิตคือ เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ r มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าหนึ่ง ดังนั้นไอ้ก้อนนี้จึงมีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ส่วนด้วยหนึ่งลบสามส่วนสี่ ก็คือสามส่วนสี่ส่วนด้วยหนึ่งส่วนสี่ก็คือเลขสาม ก้อนแรกก้อนนี้เอ่อขอโทษครับ เฉพาะก้อนนี้ จึงมีค่าเป็นเลขสามตัวนี้ โอเคถัดมา ถ้าพี่แบงค์เอาก้อนนี้ มาทำบ้าง ซิกมาสองส่วนสี่ยกกำลัง n สองส่วนสี่มันก็คือหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ หนึ่งส่วนสองยกกำลังสอง หนึ่งส่วนสองยกกำลังสาม ไปเรื่อยๆ เอ หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสอง r ก็คือหนึ่งส่วนสองแทนด้วยสูตรเดียวกันมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยหนึ่งส่วนสอง ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นหนึ่ง ดังนั้นก้อนนี้ จึงมีค่าเป็นหนึ่ง และสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้าย ตัวนี้ มันคือซิกมาหนึ่งส่วนสี่ยกกำลัง n มันก็คือหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสี่กำลังสามบวกไปเรื่อยๆซึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ป่ะ r ก็คือหนึ่งส่วนสี่ป่ะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ โอเคนะครับ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ส่วนด้วยสามส่วนสี่ ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสามนั่นเองในตัวสุดท้าย โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์คิดเลขต่อ เอาทุกๆตัวลงกลับลงไปแทนค่า ก้อนแรกมันก็เลยกลายเป็น สี่คูณสาม ก้อนที่สองก็คือ สี่คูณหนึ่ง แล้วก็ ก้อนสุดท้ายมันคือ แปดคูณหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นมันเลยมีค่าเท่ากับ สิบสองบวกสี่ลบแปดส่วนสาม สิบสองบวกสี่ได้ สิบหก คอรนอก็คือ สี่สิบแปดลบแปดส่วนสาม คำตอบก็เลยกลายเป็น สี่สิบส่วนสาม โอเคไหมครับ ตอบช้อย สี่ครับ